ครับคนบ้านเดียวกันครับ
ฮอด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 
<laughs> ไปโอ้นี่เด็กอยู่ผีอิดผู้นี่
อิด
คนละอิดบ่ <laughs> โอ้เห็นอิดโป่งล่างสะอ่อนครับมื้อนี้ นายอ่อนทัวดีใจครับ สิพามาหาดาราว่าซั่นใช่ล่ะ
โอ้ไม่ถ่ายหรอก
นั่นดิเห็นแล้วครับ พี่สวัสดีครับ อย่าเพิ่งไปครับไอ้เพิ่งไปแป๊บนึงนะครับ ครับผมโอ้
นายอ่อนทัวร์ได้วะมื้อนี้ไว้ถือกล่องมาครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ พี่ก็สวัสดีครับผม
ไปเฮ็ดรายการอาหารเงินกับเขาดิ
เห็นอยู่เบิ่งช่องพี่อยู่ช่องกลับมาเยี่ยมบ้านมุงพวกนี่ผมเห็นอยู่ผมเบิ่งอยู่ครับขอเบิ่งอยู่
ดีไหมฮะโอ้เด็กกล่อง
พี่อิดมาอย่างครับมาเที่ยวบ้าน
ซื้อของบัดนี้สิไปกินผู้เฒ่าทา
โอ้
สิซื้อของ
ดีใจครับนี่นะครับยังกลับมาบ้าน
เห็นเล่า
ผมขออนุญาตเด้อ
ครับผมขอบคุณหลายๆสุดยอด
สวัสดีครับปีใหม่
โอ้จำทะเบียนรถไว้ว่าน้ำห้อง โอ้ ปาด สุดยอดครับ มาซื้อเหล่าครับพอดีพ่อ
เป็นไงพ่อครับดาราเลยครับน้องเมื่อนี้ครับอิดโปงลางสะออนครับนายอ่อนทัวร์เลยไทยเสียดายครับเบิ่งในช่องของ Luk Esan
ทันอยู่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฮ้า นี่ครับมาหนักเราก็อยู่อำเภอสามชัยโรงเรียนสามชัยแต่ก่อนอยู่เลย
แต่ว่าเราไงแล้วเราเรียนนาฏศิลป์
เราเรียนนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ โอเคครับผม
แต่แล้วเขาได้จับมือครับ
โอ้ยพี่ไก่บอซิกนะเว้ยดารามากเลย โทษเจ้าของร้านเนี่ยนี่ บอก โอ้ยนี่แหละครับตัวจริงเลยเหรอนี่ หายวัดในการแล้วครับมือนี่ได้บรรยากาศนิดนึง สุดยอด
ดาราเลย